สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 664 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสม ราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและสนใจ ถูกใจนะครับผมรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับ @174นะครับผม OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090 นะครับ325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่ 1 ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้คือหมายเลขที่ 27 ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆทราบข้อมูลแล้วก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรนะครับมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดมาที่นะครับผมรายการที่ 1 เลยนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหลังหนุมาน3องค์นะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะซูมให้ดูนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่นะครับ1ใน EP นี้นะครับผมชุดนี้ชุด3องค์นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับปี 2521 นะครับ นี่นะครับผมหากท่านใดสนใจนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม900 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผม900 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่1นะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมี3องค์นะครับพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับ 900 บาทนะครับผม3รายการนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆมีให้รับชมนะครับผมทุกรายการนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่3นะครับผมองค์สุดท้ายนะครับผมในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับ รายการหมายเลขที่1นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ900 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หนุมานเชิญธงนะครับพี่รายการที่1นะครับผม ถัดมานะครับผมมาหมายเลขที่2นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมวัดบ้านจานนะครับ นี่นะครับผมมหาสมปรารถนานะครับเหรียญเสมาปู่หมุนนะครับผม อายุ106ปีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นเหรียญลงยาด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขที่2นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมภายในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมานะครับผมมหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับลงยานะครับพี่ๆ ดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่2นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญลงยานะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมที่ผมได้รับมาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับท่านใดได้ไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมสร้อยที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมจัดส่งให้พร้อมกันเลยนะครับผมเป็นปิดตาจัมโบ้2นะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่3นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมสภาพผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับ รายการที่3นะครับ800 บาทนะครับผม800 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมสร้อยเลยนะครับพี่ๆผมแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้นะครับผมได้มาจากเจ้าของเดิมก็ได้มาสภาพนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นปากกาหมอนะครับพี่ๆนี่นะครับผมปากกาหมอนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับผมด้ามจะเป็นด้ามไม้นะครับนี่นะครับ ฝักตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับผมแล้วก็จะมีเชือกนะครับผมพันแบบนี้นะครับสำหรับปากกาหมอนะครับผมรายการหมายเลขที่4นี้นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามมากันได้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมนี่นะครับสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆปากกาหมอนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม650 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมดูนะครับอันนี้ผมลงกล้องให้ดูนะครับผม ที่ด้ามของปากกานะครับพี่ๆที่ด้านในฝักนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปากกาหมอนะครับพี่ๆหมายเลขที่4นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมวัดป่าอุดมสมพรนะครับผมปี07นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมรายการนี้นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลขที่5นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม มีหูห่วงเดิมด้วยนะครับพี่ๆวัดป่าถ้ำขามนะครับผม รุ่นแรกนะครับผมสีฐานอากาศนะครับผมสร้างถวายปี07นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่6นะครับพิมพ์9ชั้นนะครับพี่ๆรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผม พิมพ์9ชั้นนะครับผมดูนะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่6นะครับผมสมเด็จพิมพ์9ชั้นนะครับ สภาพสวยๆนะครับผมเดิมๆนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์9ชั้นนะครับ รายการที่6นะครับ450นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่ๆองค์นี้500 บาทนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับสภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาครับผมนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่8นะครับอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมได้มาพร้อมกัน2องค์แบบนี้นะครับพระผงของขวัญรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมแบ่งปันคู่กันนะครับเอาพิเศษเฉพาะ EP นี้เลยนะครับผมคู่นี้นะครับ600 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับ พระผงของขวัญนะครับพี่ๆนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมอีกองค์นึงนะครับผมที่ได้มาพร้อมกันนะครับ คู่นี้600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่8นะครับ สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม โทรมาเลยนะครับผม090นะครับ325นะครับ1096นะครับ นี่นะครับ สายด่วนสายตรงนะครับผมโทรเข้ามาได้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่9แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงเม่นองค์นี้400 บาทครับ หลวงพ่อปานนะครับผมหมายเลข9นะครับผมพิมพ์ทรงเม่นนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ ผิวนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์ทรงเม่นนะครับ หลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆสภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่10นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับปี2482นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพหมายเลขที่10นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับนี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ400 บาทนะ450นะครับพี่ๆแต่ถ้าใครสนใจจริงๆก็พูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมสามารถสอบถามกันได้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข11แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองเหมือนกันนะครับหมายเลข11นะครับ450นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองนะครับผมปี03นะครับพี่450นะครับผมราคานี้แบ่งปันให้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านหมายเลข12นะครับ รายการนี้นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา450นะครับผมสำหรับนะครับผมพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่นะครับผมสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูผิวนะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับ หมายเลข12นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข13แล้วนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4นะครับพี่ๆรายการนี้450นะครับ นี่นะครับผมวัดหนังราชวรวิหารนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูนะครับผมสภาพผิวเดิมๆนะครับพี่ๆ รายการนี้หมายเลข13นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผม450 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆนะครับผม ถัดมานะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลข14นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมที่มีเนื้อหามวลสารนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ หมายเลข14นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ รายการที่14นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับดูนะครับผมดูใกล้ๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมลงกล้องให้ดูผิวแบบใกล้ๆชัดๆเลยนะครับผม450 เท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข15นะครับผมปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่15นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆอันนี้ให้ในราคา300 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณหมายเลขที่16นี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ อันไหนผมทราบที่ผมก็เรียนพี่ๆตามตรงนะครับผมว่าทราบนะครับผมถ้าหาก องค์ไหนไม่ทราบผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมหรือว่าท่านได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆ หรือว่าจะโทรนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์นะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆเป็นอย่างมากเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลข16 300 บาทนะครับถัดมานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับพ่อเงินนะครับผม วัดดอนยายหอมนะครับผมนี่นะครับรายการนี้ก็300 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมหมายเลขที่17นะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข18ครับเป็นปิดตาปูโต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเป็นเนื้อปิดทองกรรมการนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับ เนื้อปิดทองกรรมการนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 450 บาทนะครับผมฝาตะกรุดตรงนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผมสภาพผิวนะครับ ลองดูกันได้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รายการที่ 18 นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขที่ 18 นะครับถัดมานะครับผมรายการที่ 19 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับเรือนสมณศักดิ์นะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆสำหรับหมายเลข 19 องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขที่ 19 นะครับ เนื้ออัลปาก้าปี 08 นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 19 นะครับผมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมปี 2508 นะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลข 19 นะครับผม 500 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 20 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพี่ๆรายการนี้เอา 400 บาทนะครับสำหรับนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมอินโดจีนนะครับ 400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อันนี้จะเป็น นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับพี่ๆอันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมอาจจะลงให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับพี่ๆสามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ทุกรายการนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระพุทธชินราชนะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเหรียญพัดยศปี 16นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลข21นะครับ มีรอยจานนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม450นะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมปี 2516นะครับนี่นะครับเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆ รายการที่ 21นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 21 นะครับผมใน EP นี้นะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเนื้อรมดำนะครับเวลาผมที่ลงกล้องนะครับแสงไฟจะชอบสะท้อนนะครับแต่เดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพนะครับผมแบบผิวองค์พระจริงๆไว้ให้นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดที่ผมขึ้นให้นะครับผมหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทรให้ผมแอดไลน์ไปก็ได้นะครับถ้าหากท่านใดทำไม่เป็นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข22นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระรอดนะครับผมรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับพระรอดหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับ สภาพผิวนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆผิวเดิมๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่23แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมนะครับผมปิดตาเนื้อตะกั่วพิมพ์2หน้านะครับ นี่นะครับผม พ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆเอา300บาทนะครับ300บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์2หน้านะครับผมเนื้อชินตะกั่วนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข23 24 25นะครับผม2รายการนี้จะเป็นพระชินราชทั้งคู่นะครับผมเป็นชินราชใบเสมานะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ2รายการนี้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูแต่ละองค์นะครับผม ลองดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่หมายเลข24กันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับผมรายการนี้นะครับผม450นะครับ450บาทนะครับผม ท่านใดสนใจ2องค์นะครับผมให้ที่800บาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับพระชินราชใบเสมานะครับผมเป็นพระกรุนะครับพี่ๆสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับนี่หมายเลข24นะครับ450นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข25นะครับผมรายการนี้ก็450เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากสนใจ2องค์นะครับให้ในราคา800บาทนะครับผม800บาทเท่านั้นนะครับผมจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ จะส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับไม่เก็บค่าส่งนะครับ พี่ๆสามารถนะครับผมรอรับสายทางไปรษณีย์ที่บ้านได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับถ้าหาก คลิปวิดีโอตัดไปอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผม ดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ชินราชใบเสมานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข26นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นรุ่นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านนะครับจัดสร้างโดยนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมปลูกเสกเดี่ยวด้วยนะครับผมปี2565นะครับพี่ๆเหรียญโชคดีรวยล้านล้านนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้ดูให้ชมกันนะครับหลังองค์นี้จะเป็นหลังไก่นะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังจะเป็นไก่นะครับ ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆดูนะครับผมเล่นไฟสวยมากนะครับหมายเลขนี้นะครับหมายเลข26ครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเอา500บาทนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีรวยล้านล้านองค์นี้นะครับ500บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมโชคดีรวยล้านล้านนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ ให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมานะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับต่อคนหมายเลขตรงนี้นะครับผมให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ รายการรองสุดท้ายนะครับผมหมายเลข26นะครับ 500 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเหนือดวง2นะครับอายุวัฒนมงคล 80 ปีนะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวง2ลงยาด้วยนะครับพี่ๆเหรียญสวยนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมเอา600 บาทนะครับแต่ท่านใดสนใจคู่กันกับเหรียญโชคดีรวยล้านล้านก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมดูนะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆหมายเลข27นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมในดวง2นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับผม วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเห็นไหมครับปี2567นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ที่ LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ เบอร์โทร 090 นะครับผม325 1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจนะครับถูกใจหมายเลขไหนจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นนะครับแล้วก็หมายเลข EP ที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้กันด้วยนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่า EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ